มาค่ะ รถ rare รถหายากอีกหนึ่งคัน commuter เครื่อง 3,000หน้าสั้นไม่มีผลิตแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูน้องแจ้งว่ารถ rare เป็นเพราะว่า commuter ตัวหน้าสั้นเนี่ย ตัวหน้าเนี้ยเขาไม่ผลิตแล้ว ป้ายแดงคือมันไม่มีแล้วเนาะมัน minor กลายเป็นตัวหน้ายาวหมดแล้ว แต่คันนี้ข้อดีของเขาคือเขาได้เครื่อง 3,000 รถเป็นเกียร์ธรรมดานะไหนๆก็เปิดฝากระโปรงแล้วหนูจะพาพี่ๆมาชมพวกฝากระโปรงแล้วก็เครื่องยนต์ด้านหน้าก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปดูข้างในกันต่อ เนี่ยหนูจะให้ดูความเดิมหมดสัญญาเช่ามาเอี่ยมอย่างนี้เลย แล้วก็คันนี้มันเป็นเกรด A ด้วยนะ เกรด A ในที่นี้ของเราพอเป็นรถเช่าหมดสัญญาคือไม่เคยเคลมประกันนะคะ ไม่เคยมีการเคลมประกันในระหว่างเช่า รถก็เลยยังเป็น A อยู่ แล้วก็หมดสัญญามาเราก็จะมีการตรวจคัดเกรดอีกทีนึงแบบว่าอาจจะมีสมมุตินะ ถ้าคันไหนมีชนมีแบบว่าครูดหรืออะไรตรงไหนมาเราแจ้งลูกค้าหมดนะคะ เรื่องนี้พี่ๆสบายใจได้ให้ดูความเดิมนะ น็อตทั้งสองฝั่งรอยองรอยอาร์คอะไรอย่างเงี้ยเดิมหมด อยากให้แวะกันเข้ามาดูมากเลย รอบคันโดยรวมก็คือสวยคันนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวหนูไล่ให้ดูนะเห็นไหม สวยค่ะ ถ้าในเรื่องของงานสีมันไม่มีเคลมอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นสีเดิม แล้วก็ ไม่มีจุดที่น้องเห็นว่ามันควรทำด้วยนะ เป็นจุดที่ มีแต่รอยทั่วไปนิดๆหน่อยๆแบบทำสปาขัดสีอะไรได้นะคะ แต่ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลย น่าสนใจน่าสนใจมากคันนี้เดี๋ยวให้ดูค่อยๆไล่นะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาดูรถคันจริงจริงๆโทรนัดน้องได้นะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์ไว้ให้ทิ้งไว้ให้ด้านล่างกันเผื่อแบบว่าอยู่แถวนี้เพชรเกษม77เข้ามาคิดว่าคันนี้น่าจะมาไวไปไวอาจจะเดินได้ไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ เพราะว่ารถจอดอยู่แน่น อยากให้มาดูคันจริงคือเอี่ยมจริง เพราะว่าถ้าหาอยู่อ่ะน่าใช้งานมากเหมือนเป็นรถ test drive เลยพี่ๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอตัดนิดนึง เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนที่เห็นก็แค่เนี่ยรอยสะเก็ดหินเล็กๆ น้อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆขัดได้นะคะ ไม่แนะนำให้ทำสีด้วยซ้ำเพราะไม่จำเป็นต้องถอดฝากระโปรงเพื่อให้รถตกเกรดนะคะ ของเราอ่ะมันเป็นรถเช่าหมดสัญญารถอ่ะมี book service ทุกคัน ของเราออกป้ายแดงให้ลูกค้าเช่าพอลูกค้าหมดสัญญาเช่าของเราเนี่ยเราถึงเอามาขาย เราไม่มีซื้อรถจากด้านนอกจากทางภายนอกนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆก็จะวางใจได้เรื่องนี้นะคะ รถทุกคันมีประวัติมี book service เพราะว่าเราอ่ะดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นยันจบขายอยู่แล้ว หมายถึงว่า ลูกค้าคนเช่าเนี่ยเขาเช่ารถของเราไปใช้เขาก็มีหน้าที่แค่เช่าเนาะเช่าจ่ายค่าเช่าเติมน้ำมันรถไม่จำเป็นต้องดูแล maintenance อะไรใดๆนะคะ ก็เลยทำให้เราข้อดีก็คือเขาใช้งานได้สะดวกเราตัวเราเองเราก็รู้ประวัติรถเราด้วย ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูข้างหลังทีนึงแล้วกันเนาะให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์36,000แต่คันนี้รถปี18นะพี่ๆได้เกียร์ธรรมดา แต่ไมล์แค่36,000มันเป็นรถเช่าในองค์กรมันเลยใช้งานน้อยหน่อย วิทยุมีมาให้แล้ว นี่เครื่องเสียงเสียงดังฟังชัดนะคะ เป็นเดี๋ยวไปดูข้างในข้างหลังดีกว่า ถ้าให้น้องเห็นตำหนิของคันนี้นะก็น่าจะเป็นแค่เทียบพวกที่วางน้ำอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่มีตำหนิเพราะว่า ดูสกปรกเพราะว่าใช้งานบ่อยนะคะ ประมาณนี้พวกนี้น่าจะทำไม่ได้นะคะ มีหลุดชำรุดไปหนึ่งอัน <laughs> หาอะไร นี่ให้ดูนะคะ ปิดปุ๊บ มี ม่านมาให้หมดแล้ว รถเดิมๆนะคะ ไม่ได้เป็นรถที่แต่งหลังคา VIP แต่อย่างใด เบาะนั่งเป็นแบบ3แถว เท่าที่หนูดูก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยหนูก็มองว่ามันไม่มีขาดชำรุดนะหนูดูละเอียดแล้วล่ะ แต่ใครสะดวกมาใกล้ก็เข้ามาดูแวะเข้ามาดูได้นะคะเบาะนั่ง3แถว11ที่นั่งรวมข้างหน้าเนอะรวมข้างหน้า2เผื่อใครอยากได้รถไปแบบรับงานขับรับส่งนักเรียนรับงานหรือใช้ในครอบครัวก็คุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนได้รถ test drive ไปใช้หาไม่ได้แล้วเหมือน feel รถเปลี่ยนโฉมรถ minor change ราคาก็ดีด้วยราคาขายคันนี้ 799,000 ให้ดูอีกรอบหนึ่งอะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุยกันเห็นหน้าหน่อยดีกว่า
ใครสนใจก็ทักกันเข้ามานะคะจำทะเบียนไว้นะคะ ทะเบียน 3004 คันนี้ย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งเป็นรถปี 2018 เลขไมล์ประมาณ 36,000 ราคาขาย 799,000 นะคะ ยังไม่ข้าม 8 แล้วก็เป็นรถเช่าหมดสัญญา มีประวัติให้ดูทุกคัน มี book service ด้านหน้า จริงๆ ใครเข้ามาขอประวัติหนูก็มีส่งให้ดูนะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวรอบหน้าหนูพาไปชมรุ่นไหนอีกฝากติดตามนะคะ เซลล์นุกนิกนะคะ ไปก่อนรถสวยมาซื้อ